เช้านี้เรามาบริหารคอบ่าไหล่หลังตื่นนอนกันนะคะ ท่าแรกเลยค่ะ มือข้างหนึ่งจับข้างศีรษะ อีกมือข้างหนึ่งกดไหล่เอาไว้นะคะ หายใจเข้าลึกแล้วออกยาวนะคะ ในการค้างท่านับ 1-5 และทำสลับข้างนะคะ สามารถทำได้ทุกวันเลยนะคะ หรือระหว่างการทำงาน เราก็สามารถที่จะทำได้นะคะ แก้อาการออฟฟิศซินโดรมได้ด้วยนะ ท่าที่ 2 มือประสานหลังศีรษะหายใจเข้าลึกหายใจออกนะคะ โน้มศีรษะลงพร้อมกับหนีบศอกวางมือไว้บนศีรษะสบายๆค้างนับ 1-5 เหมือนกันนะคะ ไม่ออกแรงกดคอนะ และหายใจเข้าเงยหน้าขึ้นเปิดศอกยืดอกให้เยอะที่สุดและนับ 1-5 เช่นกันค่ะ ท่าต่อมาค่ะ เอามือจับศอกคนละฝั่งกันนะคะ ยืนตรงเอาไว้แยกขาเท่าสะโพก หายใจเข้าลึกและหายใจออกนะคะ หันคอไปให้ได้มากที่สุดมองไปที่หัวไหล่และมองต่ำไว้นะคะ หน้าผากจะได้ไม่ย่น และทำสลับข้างกันค่ะ ท่าต่อมานะคะ หายใจเข้ายกไหล่สูง หายใจออกทิ้งไหล่ลงนะคะ ทำทั้งหมด 10 ที ยืดเส้นคอด้านข้างนะคะ ใครนั่งทำงานหน้าคอมนานๆนะ ท่านี้ช่วยได้ดีมากๆค่ะ ทำทั้งหมด 10 ครั้งค่ะ ท่าต่อมานะคะ หายใจเข้าวาดมือขึ้นยืดอก หายใจออกเหวี่ยงแขนไปด้านหลังให้ได้มากที่สุดนะคะ ทำทั้งหมด 10 ครั้งเช่นกัน ท่านี้นะ ใครหัวไหล่งุ้มหลังค่อมนะคะ ท่านี้ช่วยได้ดีมากๆค่ะ เข้าแล้วออก หายใจเข้ายืดอก หายใจออกผลักแขนไปด้านหลังเยอะๆค่ะ ท่าสุดท้ายนะคะ หายใจเข้าเปิดมือยืดอกออกประกบฝ่ามือโก่งหลังนะคะ หายใจเข้ายืดอกออกประกบฝ่ามือโก่งหลัง ท่านี้ก็ทำ10 ครั้ง และก็ช่วยเรื่องคนที่หลังค่อมได้ดีมากๆนะคะ ทำช้าๆตามจังหวะลมหายใจของเราได้เลยค่ะ นี้ฝากไว้นี่เลย น้ำจับเลี้ยงนะคะ น้ำสมุนไพรแท้ไม่มีน้ำตาลของยี่ห้อหว่าโถนะ มีมากว่า 90 ปีแล้วนะคะ น้ำจับเลี้ยงเนี่ยมีสรรพคุณที่ดีมากเลย แก้ร้อนใน ดับกระหายแก้ไอ ดับความชื้นในร่างกาย แล้วก็แก้หวัดช่วยขับสารพิษด้วยนะคะ ใครสนใจไปสั่งซื้อกันได้ที่ Facebook น้ำขมบางรักได้เลยนะคะ แล้ววันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ ติดตามคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย